สวัสดีครับ วันนี้ก็ให้แหล่กระตั้งประหยัดน้ำ ก็คือว่าคลิปนี้ก็ให้แหล่ว่า ระดับกันแต่ว่าหญ้ามันรกแบบนี้ก็คือ ไม่มีผลกระทบนะครับ ก็คือ ยกตัวอย่างว่าปูนซีเมนต์ก็คงจะได้ผลดีมาก อันนี้ผมก็อ่านยุ่งๆได้สิ่งกันก็ หญ้ารกแบบนี้ก็คือ รกรุ่งทุดแล้วก็คือไม่มีผลกระทบต่อผักนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาเลยเพิ่มเติมวิธีการใช้งาน กับวิธีการผลิต ผมก็สอนวิธีการผลิตอยู่ในช่องของผม ถ้าเพื่อนๆเจอผมก็ให้ก้าวมากด จองของผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็มาเล่วิดีโอเพิ่มเติมได้นะครับก็เข้ามาในช่องได้เลย ก็นี่ก็ให้เล่รากผัก อันนี้ผมปลูกแบบ 3 ตอน3 ตอน ก็ นี่ก็คือการ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เผื่อว่ายืนยันผลผลิตกระตั้งประหยัดน้ำ ก็ให้เปื่อนมาเลยเพิ่มเติมได้ การนี้ก็ไอ้เล่รากผักบุ้งนะครับ ก็เอ็มมันมีรากออกมา ก็ถือว่าผมก็ตัวนี้ก็มันแก่เกินไปแล้วได้กินได้แต่ข้างบนแล้ว แต่ตัวนี้ผมจะเอาไปลงดินผมจะลองปลูกแบบให้มันสูงขึ้นไปเลยว่ามันจะเป็นลูกเป็นดอกอะไรเป็นปลือ ก็ ควักเปื่อนช่วยสนับสนุนนะครับนะเรื่องการผลิตกระตั้งประหยัดน้ำ ผมก็ต้องการให้กระจายทั่วประเทศไทยนะครับ ก็ผมมีกระตั้งหลุนไม่โยท้องนำตัว ก็คือมีวิดีโอลงไปก่อนหน้านี้แล้วก็ให้เพื่อนๆลงมาเล่ให้เพื่อนๆเข้ามาเล่เพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ตอนนี้ก่อนนะครับนะสวัสดีครับ